ซึ่งบางทีน้ำลดบอกเลยว่าเขาก็ถูกแสงแดดเนี่ยแผดเผาเลย แต่ว่าเขาก็ไม่เป็นอะไรเลย ผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดแบรนด์ Dè maire ของเรา Dè maire UV Professional ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มากกว่าครีมกันแดด เราทำออกมาในรูปแบบของเซรั่มที่เป็นเนื้อฟิล์มเคลือบผิวบางๆ ไม่ทำให้หน้าวอกหน้าลอย ใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะ นอกจากเขาจะเป็นกันแดดแล้วเขายังมีส่วนในเรื่องของการช่วยฟื้นฟูผิวที่ถูกทำร้ายจากแสงแดดอีกด้วยค่ะ นอกจากจะช่วยปกป้องในส่วนของ UVA UVB นะคะ เขายังจะช่วยปกป้องในเรื่องของ PM 2.5 หรือไม่ว่าจะเป็น Blue Light ก็คือแสงไฟจากหน้าจอมือถือจอคอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าแสงไฟจากหลอดไฟที่เราต้องไปทำงานหรือว่านั่งอยู่ในออฟฟิศในทุกๆวันค่ะ กันแดดของเรานะคะ มีเนื้อบางเบาค่ะ สัมผัสเนียนนุ่มจริงๆแล้วสามารถทาได้ระหว่างวันแม้ว่าเราจะแต่งหน้าแล้วก็ตาม ทาทับเครื่องสำอางที่เราแต่งหน้าไปแล้วก็จะไม่เป็นขุยแล้วก็ไม่เป็นคราบค่ะ ส่วนผสมสำคัญในกันแดดของเราคือสารสกัดอินฟากาดค่ะ ส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยปกป้องผิวของเราไม่ให้แดดทำร้ายได้ถึงในระดับ DNA เลยนะคะ ท่านใดที่อยากมีผิวอ่อนเยาว์นะคะ ก็ควรที่จะหากันแดดดีๆนะคะ ไปใช้สักหนึ่งตัว จริงๆ เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะใช้ทุกวันในชีวิตประจำวันเลยทีเดียว นอกจากสารสกัดที่ช่วยปกป้องแสงแดดแล้วเรายังจะต้องมีสารสกัดที่ช่วยฟื้นฟูผิวที่ถูกทำร้ายโดยแสงแดดมาด้วยค่ะ สารสกัดที่เราเลือกใช้ในการฟื้นฟูผิวนั่นก็คือสาหร่าย Anti-Leukin 6 หรือสารสกัดจากสาหร่ายสีทอง สาหร่ายชนิดนี้นะคะ เขาจะขึ้นตามชายฝั่งค่ะ ซึ่งบางทีน้ำลดบอกเลยว่าเขาก็ถูกแสงแดดเนี่ยแผดเผาเลย แต่ว่าเขาก็ไม่เป็นอะไรเลย เพราะเขาสามารถที่จะฟื้นฟูเซลล์ของเขาขึ้นมาได้ค่ะทำให้เขาเนี่ยสามารถมีชีวิตรอดอยู่ท่ามกลางแสงแดดเวลาที่น้ำลดลงได้ค่ะ นอกเหนือจากนี้เรายังมีสารสกัดจากสเต็มเซลล์จากองุ่นนะคะ ที่เข้าไปช่วยฟื้นบำรุงผิวของคุณที่ถูกแสงแดดทำร้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราได้ใช้กันแดดของแบรนด์ Dè maire ของเราแล้ว รับรองว่าเมื่อคุณไปตากแดดผิวของคุณจะไม่มีอาการไหม้แดดหรือว่าแสบแดงเกิดขึ้นเลยค่ะ